วัสดีครับ กับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือ Luxurious เป็นแนวคิดที่อนุญาตให้เราตัวเราเองมีความสุขแบบไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับ เรามักรู้สึกผิดเมื่อหยุดพัก เพราะเมื่อปล่อยให้ตัวเองมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ดูมันจะดูเหมือนจะไม่ก่อประโยชน์มากนัก ความรู้สึกนี้เรียกว่า productivity guilt คือการรู้สึกทุกเวลาควรถูกใช้เพื่อทำงานหรือต่อยอดตัวเองอยู่เสมอ จนบางครั้งเราลืมไปว่าความสุขเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นพลังชีวิตทำให้ชีวิตเดินต่อไปได้อย่างราบรื่น แนวคิด Luxurious จึงเกิดขึ้นเพื่อเตือนให้เรากลับมาดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่ดีอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น และไม่ต้องรู้สึกผิดที่เลือกความสุขให้กับตัวเองก่อน มันอาจจะเป็นการจิบกาแฟแบบช้าๆ การทาครีมอย่างรู้รู้สึกถึงผิวการแช่น้ำอุ่น หรือการอยู่กับแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้า All of this count เพราะหัวใจของการ Luxurious คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เทรนด์นี้กำลังเพิ่มความสำคัญในโลก Wellness เพราะตอบโจทย์สภาวะเหนื่อยล้าของคนยุคใหม่ เป็นความหรูหราแบบไหนที่ไม่แบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่ต้องใช้ความตั้งใจที่จะช้าลงเพื่อให้ร่างกายและใจได้พักจากความกดดันและข้อมูลที่ล้นเกินคือ slow life การ Luxurious ยังสอดคล้องกับแนวคิดด้านจิตบำบัดโดยเฉพาะ Somatic Therapy ที่ใช้ประสาทสัมผัสเป็นเครื่องมือพากลับมาหาปัจจุบัน ก็คือการอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นอย่างมีความสุข ทำยังไงก็ได้ใช้เวลาเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ การเริ่มฝึกไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่เลือกเวลาเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ใจนุ่มขึ้น เช่นจิบชาโดยไม่ต้องจับมือถือ นั่งเงียบๆ สองสาม นาที หรือแค่หายใจลึกๆแบบรู้ตัว สิ่งเหล่านี้คือการบอกกับตัวเองว่า ฉันดูคู่ควรกับความสุข แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม และบางครั้งความหรูหราที่แท้จริงนี้ไม่ใช่สิ่งของราคาแพง แต่เป็นความสามารถในการดื่มด่ำกับชีวิตแบบไม่รู้สึกผิดอีกต่อไปนะครับ ก็คือ slow life อยู่กับปัจจุบันให้มาก ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องแคร์ใครมาก ทำและมีความสุขก็ให้ทำไปเลย แม้จะเสียเวลาเล็กๆน้อยๆก็ทำไปเถอะนะครับ ทำและมีความสุขอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด จะได้มีสมาธิดีขึ้น มีพลังจิตพลังใจที่เข้มแข็งมากขึ้นนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ